ทันใดนั้นเอง ผมดีดตัววิ่งถลาไปชนร่างสูงใหญ่ของใครอีกคน ที่พรางคว้าเอวของผมเอาไว้ แนบแน่น ด้วยกล้ามแขนแกร่งที่แสนอบอุ่น ผมหันควับกลับมาทันที ที่ปะทะกับร่างแกร่งของใครคนนั้น ด้วยถูกร่างหนานั้น ขวางซึ่งการหลบหนี คุณคราม ผมเลิกคิ้วสูงเบิกตาโตสุดด้วยความตกใจ สะดุ้งเฮือก เพราะร่างสูงที่กอดเอวของผมเอาไว้นั้น คือท่านประธานหน้าหล่อ แต่จิตใจนั้นแสนเย็นชา ยิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลก ร่างบางๆของผมถูกช้อนเอาไว้แน่น เมื่อไม่ได้สวมสูทตัวโคร่ง เอวบางคอดกิ่ว เหลืออยู่แค่เท่าลำเทียน จนอีกคนหนึ่งนั้นต้องหันหน้ากลับมามอง ว่าคนที่ในอ้อมแขนของเขานั้น ใช่รัชพลธีรนันท์คนที่เขาเคยรู้จักหรือเปล่า ก่อนจะหันกลับไป สาดในตาสีเลือด ใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ร่างกายที่อยู่ข้างๆตัวผมกำลังแผ่รังสีอำมหิตออกมาตลอดเวลา พูดให้ฟังอีกทีสิ ว่าอยากจะให้ทำอะไรนะ น้ำเสียงเยือกเย็นกดลงต่ำสุด เหมือนกับคอยพยายามสะกดพลังตัวเองเอาไว้ ไม่ให้พุ่งพล่านออกมามากเกินไป เอ่ยถามซ้ำเจ้าของร่างกายที่กำลังสั่นเป็นเจ้าเข้า ดวงตาเหลือกถลน พรางขาก็ถอยหลังออกห่างไป ทีละก้าวอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แกเป็นใคร ก็ลองเดาดูสิ ท่านประธานสูงสุดของผม เพียงแค่โบกสะบัดนิ้วมือขึ้นลงช้าๆ เจ้าสมิงพลายสัตว์เทวะของคุณสมิง ก็ล้มหงายหลังลงไปนอนกับพื้นแบบที่ยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลย ดวงตาวาวโรจน์อย่างเพชฌฆาตเลือดเย็น จดจ้องมองใบหน้าศัตรูอย่างสะใจ ก่อนจะวางมือที่สวมกอดรัดเอวบางเอาไว้ แล้วเคลื่อนสับขาก้าวหน้าต่อไป หมายฆ่าชีวิตอีกฝ่าย ให้ดับดิ้นลงไปในชั่วพริบตาเดียว ไม่สิ จะต้องไม่มีใครตายเพราะผมสิ จบลงไปแล้วนะครับ นิยายวายที่นำมาอ่านเมื่อสักครู่นี้มาจากนิยายวายเรื่องจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณนะครับ บทนี้มาจาก บทที่ 12 นะครับ ที่มีชื่อว่า ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องนี้ ถ้าใครอยากจะฟังนิยายวายเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ กดเข้าไปฟังได้ที่เพลย์ลิสต์จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุข มีเงินทองใช้กันทั่วหน้านะครับ Happy New Year ครับ